เกิดในใจเนี่ย มีอะไรเป็นเหตุ พระพุทธเจ้าบอก อะไรเกิดมาเองลอยๆโดยไม่มีสาเหตุเนี่ยไม่มี ทุกอย่างเกิดมาแต่เหตุ เวลาเรา ไม่สบายใจทุกข์ใจเราสาวไปดูอ๋อ เมื่อกี้ ได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจ อ๋อเมื่อกี้เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจ เวลาเรา มีความสุขความพอใจขึ้นมาอ๋อ เราได้กลิ่นที่น่าสูดดม ได้สัมผัสทางตาที่น่าพอใจ สัมผัสทางหูที่น่าพอใจ เห็นนะ พระศาสดาจึงบอกว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา นี่ไงอิทัปปัจจยตา เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้ในที่นี้ก็ยกเอาผัสสะ เมื่อผัสสะมีเวทนาจะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้น ถูกต้องไหม ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจะดับไป ดังนั้นถ้าผัสสะทางตา ไม่มี ทุกข์อันเกิดจากการเห็นรูปหรือสุขอันเกิดจากการเห็นรูปก็จะไม่เกิดขึ้น พระศาสดาบอกว่าสมณพราหมณ์เหล่าใดก็ตาม ที่จะบัญญัติ ความสุขและความทุกข์ขึ้นมา ก็ต้องอาศัย ผัสสะเป็นเหตุปัจจัย จึงจะบัญญัติสุขทุกข์ขึ้นมาได้ ถ้าเว้นจากผัสสะแล้ว การบัญญัติสุขทุกข์เนี่ยมีขึ้นมาไม่ได้ ทีนี้เราก็ ทราบแล้วว่าถ้าผัสสะมีเวทนาจะมี หรือจะพูดอีกอย่างว่าเวทนา เกิดมาจากผัสสะ พระโสดาบันจะรู้ ธรรม อันเป็นเหตุ ให้เกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลาย รู้ธรรมที่เป็นเหตุ และรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ
เดี๋ยวไปใส่บาตรด้วยกันครับ
ดังนั้นโสดาบันจะรู้ธรรมที่เป็นเหตุคือ ผัสสะเป็นเหตุของอะไร ของเวทนา และโสดาบันจะรู้ ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ว่าเวทนาเกิดมาแต่เหตุคือมีผัสสะ เห็นไหม พระเจ้าใช้คำว่าเหตุอย่างเดียว รู้ธรรมมันเป็นเหตุแล้วก็ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ คุณธรรมโสดาบัน ไปอ่านดู จะมีบอกรู้ธรรมที่เป็นเหตุแล้วก็ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ในนี้มีอยู่แล้ว ดังนั้น หนังสือที่แจกไปเนี่ยอ่านให้ปลุเลยอ่านหลายๆรอบอ่านจนจำมันได้หมดนะนะ แล้วพอบอกปั๊บเนี่ยมันจะ นึกออกเลย เพราะคำตถาคตมันจะเชื่อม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 กันหมด ทีนี้